สวัสดีครับ เพื่อนๆน้องๆทีมช่างนะครับติดตั้งอินเทอร์เน็ตทุกท่านนะครับรวมทั้ง นักเรียนนักศึกษาของครูด้วยนะครับซึ่ง มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้งอินเทอร์เน็ตนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขออนุญาต มาแนะนำนะแล้วก็สาธิตนะครับวิธีการนะครับเข้าหัว นะครับ เอส ซี แบบแบบ fast นะครับซึ่งซึ่งเป็นหัวลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งในการติดตั้งนะฮะอินเทอร์เน็ตนะครับทีมช่างนะครับ ของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะฮะเกือบทุกๆผู้ให้บริการนะครับ นะก็จะใช้หัวนะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งเป็นหัวหัวแบบ fast นะครับ เอส ซี นะครับนะครับแบบนี้นะครับตามตามตามรูปที่ที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ยนะครับในการที่จะ เข้าหัวนะครับไฟเบอร์ออปติกนะทั้ง ต้นทางและปลายทางนะครับ นะก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นผมขออนุญาต แนะนำอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ในในการนะฮะเข้าหัวแบบ แบบ fast ตัวนี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับนะสิ่งสำคัญก็คือนะตัวนี้ นะครับตัวนี้เป็นสายนะครับหัวแบบ fast เนี่ยนะครับเราจะใช้กับสายไฟเบอร์ออปติกนะซึ่งเป็นสายไฟเบอร์ออปติกที่เป็น outdoor เราเรียกว่าเป็นสาย drop wire นะครับ drop wire fiber นะครับ drop wire fiber นะขนาด หนึ่งคอนะครับขนาดหนึ่งคอเนาะซึ่งเจ้าตัว drop wire fiber เนี่ยนะครับนะตัวก็จะมีลักษณะตามตามที่ผมนะโชว์อยู่เนี่ยนะครับนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเข้า หัวกันนะครับมีอุปกรณ์อื่นอีกนะครับ ตัวต่อไปที่จะแนะนำก็คือตัวตัวนี้นะครับนะตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น คีมนะครับสำหรับ ปอกสายไฟไฟเบอร์นะครับแจ็คเก็ตด้านนอกนะครับนะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับตัวนี้เป็น fiber stripper นะอันนี้เป็น ตัวปอกนะครับตัวปอกไฟเบอร์เลยนะครับ ปอกเอาตัวที่เป็น coat นะครับ coat ของตัวไฟเบอร์ออปติกนะครับออกนะครับเพื่อจะเอาเฉพาะแกนที่เป็นตัวแก้วจริงๆนะครับเอามาใช้งานนะครับตัวนี้เนาะ ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็น นะครับตัวนี้นะครับตัวตัวนี้เป็น fiber cleaver นะครับเรียกไฟเบอร์ตัวตัดนะครับตัวตัดไฟเบอร์นะครับตัวนี้สำคัญมากเลยเนาะถ้าตัวนี้ตัดแล้วนะฮะ ด้าน รอยตัดของตัวไฟเบอร์เนี่ยจะต้องได้ฉากนะครับจะไม่มีการ crack หรือแตกร้าวเพราะถ้า crack หรือแตกร้าวเนี่ยเราใส่หัวเข้าไปเนี่ยการกระจายของแสงก็จะ ไม่ดีนะจะเกิดค่า loss สูงทำให้ ระดับ power นะครับที่รับได้ที่ที่ที่ออกจากหัวไฟเบอร์เนี่ยนะครับก็จะมีค่า loss ที่ค่อนข้างสูง ก็จะทำให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตนั้นนะครับ มีความ รู้สึก รู้สึกได้เวลาเราเล่นอินเทอร์เน็ตก็จะช้าลงนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็สำคัญมากนะครับนะอันนี้เป็นตัวตัดนะไฟเบอร์นะครับ นะตัวต่อไปนะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้ นะครับ นะเราเรียกว่าตัว light source นะครับ light source ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่เวลาเราเข้าหัวไฟเบอร์เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีว่าเอาตัวเนี้ยไว้สำหรับนะ test นะครับว่าการเข้าหัวของเราเนี่ย นะครับ สามารถเข้าหัวได้เรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้งานได้ไหมอันนี้เป็นตัว test เบื้องต้นนะครับแล้วตัวเนี้ยนะครับตัว light source ตัวเนี้ยก็ยังมีความสำคัญ อีกมุมหนึ่งก็คือในในในเรื่องของ การซ่อมสายนะซึ่งเดี๋ยว ในส่วนของการซ่อมสายเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาต นำเสนอไว้เป็น วิดีโอนะครับ ถัดไปนะครับนะแต่วันนี้เนี่ยนะครับผมจะ พูดเฉพาะเรื่องของการเข้าหัวแบบ fast นะฮะกับสายที่เป็นสาย drop fiber นะครับให้พวกเราได้ได้ดูกันนะครับ นะ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องใช้ เทคนิคบางอย่างเข้าช่วยด้วยนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราเราเราก็ค่อยดูกันนะครับอ้อหรือเกือบลืมไปนะครับตัวตัวที่สำคัญของหรือพระเอกใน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 คลิปนี้ก็คือเรื่องของตัวหัว fast เอส ซี นะครับแบบนี้นะครับนะซึ่ง สามารถหาได้โดยทั่วไปนะครับสามารถซื้อครับ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับตัวนี้เนาะ โอเคส่วนอุปกรณ์อื่นๆก็ เป็นพื้นๆเนาะมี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 คีมตัดนะนี่ต้องมีอยู่แล้วนี่เป็นเป็นเครื่องมือประจำตัวช่างอยู่แล้วเนาะอาจจะพูดได้ไม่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 ครบนะครับก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเรามาเริ่มกันนะครับ นะ อ่ะโอเคนะครับขั้นตอนนะครับในการที่จะ เข้าหัวนะครับไฟเบอร์แบบ fast นะเราเรามาเริ่มกันเลยเนาะผมเริ่มต้นจากการที่นะ การนะฮะเรามาดูเนาะตัวตัวสายไฟเบอร์ที่เป็น drop fiber เนี่ยนะครับมันจะมีสองส่วนส่วนที่เป็น ตัว support ตัวนี้นะนะครับเราเราฉีกออกเนาะนะตัวนี้มันจะเป็น ตัวรับแรงดึงนะครับนะเราเราเราต้องนึกถึงภาพ การทำงานจริงๆเนาะตัวนี้เนื่องจากว่าเป็นสาย outdoor ซึ่ง นะจะ ดึงนะครับทีมช่างเนี่ยจะดึงสายตัวนี้จาก จุดกระจายสัญญาณภายนอกซึ่งอยู่ตามเสาเราเรียกว่า splitter เนาะซึ่งแล้วแต่นะว่าแต่ละค่ายเนี่ยจะเรียกไม่เหมือนกันผมเรียกรวมๆว่าเป็น จุดกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตละกันนะครับก็จะต้องดึงนะครับแล้วก็เอาตัวนะครับ สลิงตัวนี้นะครับนะเป็นสลิงรับแรงดึงนะครับ ไปคล้องกับอะไรฮะไปคล้องกับ clamp นะครับ นะฮะ clamp แล้วก็ไปล็อกกับไว้ตัด ตามเสาไฟฟ้านะครับ ซึ่งเราเห็นกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ นี่เนาะส่วนตัว ตัวนี้นะครับตัวนี้นะก็จะบอกจะมีในเรื่องของเอ่อตัว นะครับ สายสาย drop wire นะก็จะมีสองส่วนส่วนที่เป็นตัว support นะครับ ซึ่งจะมีลวดนะครับอยู่ด้านข้างนะครับอยู่ด้านข้างเนี่ยนะครับทั้งสองอันตัวนี้ มีไว้เหมือนกับเป็นตัว protect นะครับไม่ให้ตัว ไฟเบอร์นะครับซึ่งซึ่งก็คือตัวตัวนี้นะครับ เกิดการ crack หรือชำรุดเสียหายได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็ ผู้ผลิตเขาดีไซน์มานะครับ เพื่อในเรื่องของความปลอดภัยเนาะโอเคนะครับทีนี้ เราเรามาเริ่มกันนะครับเราเริ่มกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมเริ่มตั้งแต่ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดตัวนี้ทิ้งก่อนเนาะโอเคนะครับ นะครับ อ๋อเรามาเริ่มด้วยการนะเราจะ ฉีกตัวนะครับ สลิงออกจากตัวนะครับสายไฟเบอร์นะครับ นะวิธีการนะครับนะครับ วิธีการเนาะถ้าเราดึงอย่างนี้นะครับ ถ้าเราดึงอย่างนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับ สิ่งที่ที่เกิดขึ้นก็คือไอ้สายเนี่ยนะตัวสายไฟเบอร์นะในส่วนของตัว เปลือกด้านนอกเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่ามันจะมีลวดนะครับ มันจะมีลวดซึ่งเป็นตัว support แกนของไฟเบอร์อยู่เนี่ย มันจะทำให้ ตัว เปลือกไฟเบอร์ตัวนี้นะครับ โค้งงอ ซึ่งมันจะทำให้เราทำงานยากนะครับ นะมันมีเทคนิคอยู่นะครับ หลายๆ ช่างหลาย ๆ คนก็จะมีเทคนิคในในการนะฉีกสายที่ที่ไม่เหมือนกันแล้วแต่นะครับ ความถนัดแต่ในใน ใน ทางที่ถูกต้องนะควรจะฉีกแล้วเนี่ยนะครับ ตัวเปลือกของไฟเบอร์เนี่ยจะต้องตรงเนาะตรง วิธีการของผมก็คือว่านะฮะผมจะใช้นะครับมือนะครับ ผมผมจะใช้มือแล้วก็ค่อยๆดึงนะครับอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับนะครับ สายนะครับ สลิงนะครับกับตัว ไฟเบอร์ก็จะแยกออกจากกันนะครับ จากนั้นผมก็จะตัด ตัดตัว อ่าสลิงออกนะครับตัดตัวสลิงออกนะครับนั้นตอนนี้ผมก็จะได้สายไฟเบอร์ไว้แล้ว นะครับ ตัวสายไฟเบอร์ นะฮะเป็นเปลือกนะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำการเข้าหัวกันในส่วนของไฟเบอร์ในส่วนนี้เนาะโอเค ทีนี้ นะครับ การเข้าหัวนะฮะอันดับแรกเลยนะครับนะ เจ้าหัวไฟเบอร์ นะฮะตัวนี้เนี่ยนะครับหัวไฟเบอร์ตัวนี้นะมันจะมีตัวบูทนะครับตัวบูทเราต้องหมุนบูท นะครับตัวนี้ออกก่อนนะครับ บูทตัวนี้ก่อนนะบูทตัวนี้มีไว้สำหรับอะไรสำหรับล็อกสายนะครับล็อกตัวสายไฟเบอร์หลังจากที่เราเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เรา เตรียมบูทก่อนเอาบูทเนี่ยใส่นำไปก่อนนะครับใส่นำไปก่อนเนาะหนึ่งข้าง ครับนะครับก็ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เอาบูทใส่นำไปก่อนเนาะใส่นำไปก่อน จากนั้นนะครับจากนั้นนะครับ เราใช้นะคีมปอกนะครับเราใช้คีมปอกตัวนี้นะครับนะสำหรับปอกเพื่อจะเอา เหมือนกับ ตัวเขาเรียกอะไรล่ะตัวที่เป็น แจ็คเก็ตมันเนี่ยครับนะของไฟเบอร์เอาออกนะโดยการสอดสายนะครับไฟเบอร์ดอกไฟเบอร์เนี่ยเข้าไปนะครับเข้าไป ลึกแค่ไหนครับ โดยทั่วไปนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเครื่องมือตัวนี้เนี่ยจะมีนะครับระยะนะครับ ให้ทีมช่างเนี่ยได้ได้ ไว้เป็นที่สังเกตว่าเราควรจะนะครับดันสายนะครับ ลึกแค่ไหนนะครับนะเราก็จะมีระยะนะครับซึ่งถ้าทำบ่อยๆนะครับถ้าทำบ่อยๆใช้ความรู้สึกก็ได้นะใช้ความรู้สึกก็ได้ก็ประมาณสักห้าห้าเซนนะประมาณนั้นนะครับนะ แล้วก็ทำการเมื่อใส่เข้าไปแล้วเราก็จะกดนะครับกดดูนะครับโอเค นะแล้วก็ดึงออกนะครับโอเคออกแล้ว นะครับเราก็จะได้สายนะครับเราจะได้สาย นะครับไฟเบอร์นะครับซึ่ง นะ พร้อมที่จะเอาไปนะครับพร้อมที่จะเอาไป ปอกเอา นะครับตัว โค้ดนะครับโค้ดที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยออกนะครับเพราะตัวตัวนี้ยังยังไม่ถึง ตัวใยแก้วที่ใช้งานจริงนะครับยังมีตัวโค้ดเพื่อจะเป็น ตัว คอยเหมือนกับ ทำให้ตัวไฟเบอร์นั้นแข็งแรงนะครับลองดูเนาะลองดูโอเค ครับจากนั้นนะครับในการเข้าหัวไฟเบอร์แบบ แบบ fast เนี่ยนะฮะ ผู้ที่ผลิตนะครับผู้ที่ผลิตนะหัวไฟเบอร์แบบนี้มาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะซื้อมาเนี่ย นะเป็นแผงแบบนี้นะครับเป็นแผงแบบนี้เนาะ นะครับ นะเดี๋ยวเล่าย้อนนิดนึงนะเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเมื่อสัก สามสี่ ปีที่แล้วนะครับ หนึ่งแผงเนี่ยนะครับ ถ้าคิดเป็นต่อหัวเนาะ นะราคาสูงมากนะครับ นะครับเราเคยซื้อจาก vendor นะครับตัวแทนนะครับที่ที่ที่เอานำของพวกนี้เข้ามานะหัวหนึ่งตกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึงสองร้อยบาทซึ่งแพงมาก นะครับแต่ปัจจุบันนี้ราคาลดลงอย่างมากเลยนะครับเหลือประมาณสักสี่สิบ บาทนะต่อหัวเนาะ ซึ่งใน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 ชุดของแผงหัว นะฮะ fast แบบนี้นะครับหัว connector แบบนี้นะครับ เขาจะมีนะครับนะเพจเมาส์ตัวนี้ให้มานะครับเพื่อไว้สำหรับนะวัดระยะที่เหมาะสมในการตัดนะครับ นะ ระยะสายไฟเบอร์เพื่อจะเข้ากับนะหัวของเขาที่เขาออกแบบมาเนี่ยนะครับ จะพอดีกันนะระยะตัดจะพอดีนะ ซึ่งซึ่งพูดเนี่ยอาจจะดูยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ นะครับตัว นะครับเมาส์ตัวนี้นะครับ เขาจะมีมีมีระยะนะครับ ตรงนี้นะมีระยะร่อง เราเรา นะครับ เห็นไหมครับเราเอาสายไฟเบอร์เราเนี่ยนะให้เอียงนิดหนึ่งนะครับที่ที่ปอกแล้วเนาะวางลงไปนะวางลงไปนะครับวางลงไปเห็นไหมครับ นะเห็นเนาะนะครับ นะ วางลงไปนะครับ วางลงไปในร่องพอดี ให้ให้ตัวไฟเบอร์นะครับที่เราปอกแล้วเนี่ยนะครับเลยออกเลยจากตัว วัสดุรองตรงนี้นะนะระยะประมาณสักสี่เซนนะระยะประมาณสักสี่เซนนะครับจากนั้นทำยังไงต่อครับจากนั้นทำยังไงต่ออ่าจากนั้นเราก็จะต้องทำการปอกเอา coat ออกนะฮะ coating นะครับตัวที่เคลือบเนี่ยแก้วออกนะครับโดยใช้นะฮะ นะ ตัวนี้เป็นคีมนะคีมปอกเราเรียกว่า fiber stripper นะครับ นะครับการปอกก็คือนะครับ ตัวคีมปอกเนี่ยนะครับมันจะมีนะร่อง นะครับ ร่องอยู่นะฮะอย่างรุ่นนี้นะมีอยู่สามร่องนะครับเราจะใช้ร่องนะครับด้านในสุดนะครับร่องด้านในสุดในการที่จะปอกเอา coat นะครับ นะของไฟเบอร์ตัวนี้ออกนะครับวิธีการก็คือนะวิธีการก็คือ นะครับ นะ วาง สายไฟเบอร์ลงในร่องสุดท้ายแล้วเอียงนะเอียงประมาณสัก สี่สิบ สี่สิบห้า องศานะครับแล้วก็ค่อยๆดึงออกนะครับค่อยๆดึงออกแบบนี้นะครับ ดึงออกเห็นนะครับ นะครับเห็นไหมตัว coat นะครับ coat นะสี น้ำเงินนะครับสีน้ำเงินตัวนี้นะก็จะหลุดติดออกมานะครับ ส่วนตัว นะครับ ตัวไฟเบอร์นะครับตัวไฟเบอร์เราก็จะโชว์ไฟเบอร์สี อาจจะไม่เห็นนิดนึงเป็นใสๆออกมานะครับ นี่เนาะ จากนั้นนะครับจากนั้นเราจะใช้ทิชชู่ โทษนะครับผม เราจะใช้ทิชชู่ที่ค่อนข้าง เป็นสำหรับทิชชู่สำหรับเช็ดนะครับแล้วก็ ชุบแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็มาทำการ ครับ ลูบ เป็นการทำความสะอาดนะครับ นะ ตัวนี้จะมีหลายรูปแบบอาจจะเป็น ซองนะครับนะก็ได้นะครับจะเป็นทิชชู่แผ่นธรรมดาในการ ชุบ เจ้าตัวแอลกอฮอล์เนาะสำหรับเช็ดของเราเอาเป็นว่าเราเราเช็ดเรียบร้อยแล้วจากนั้น เราจะมานะครับใช้ตัว ตัดไฟเบอร์เราเรียกว่า fiber cleaver นะครับหน้าตาแบบนี้เนาะหน้าตาแบบนี้ มาตัดนะครับนะ การตัดนะครับเราก็จะนะครับนะ เปิดนะครับเปิด ตัว cleaver ขึ้นนะครับ เห็นว่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะตรงตรงนี้ตรงบริเวณนี้นะบริเวณนี้เนี่ยนะครับ บริเวณนี้นะ จะมีร่องสำหรับให้เราเนี่ยได้วาง ตัวเมาส์พอดี นะครับ ตัวเมาส์พอดี นะ จากนั้นพอพอเราวางแล้วนะครับ นะ ครับเกือบลืมบอกไปนะครับ ตัวตัดเนี่ยนะครับ ตัวตัดเนี่ยนะครับ เวลาเรายกขึ้นเนี่ยครับ เวลาเรายกเปิดฝาขึ้นเนี่ยนะ ตัวใบตัดเนี่ยครับ เขาจะดีดออกมาเพื่อ รอรับการที่เราจะตัดไฟเบอร์นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ แล้วแต่ รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อของตัว cleaver นะ ซึ่งก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แต่ถ้าบางรุ่นไม่ไม่ดีดมาเราก็ต้องใช้มือมือดัน นะครับออกนะครับ จากนั้นเราเราจะวางนะครับวางเข้าไป แบบนี้เนาะแล้วก็กดตัว cover ลงมานะครับ แล้วก็เอามือดันนะครับ ก็เป็นการ ตัดไฟเบอร์ยกขึ้นนะครับ อ่าตอนนี้ตัดแล้วนะครับนะอาจจะไม่เห็นเนาะอาจจะไม่เห็น นะครับ นะเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตเอามาวางนี่ เห็นไหมนี่ตัวนี้นะชิ้นนี้นะฮะ ไฟเบอร์เนี่ยตัดออกแล้วเห็นไหมครับ เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตวางนิดนึงเดี๋ยว เพราะว่าตัวนี้แก้วเนี่ยเวลาเรา ร่วงลงมาแล้วเนี่ยนะครับหรือตกหล่นเนี่ยเราบางทีเราไม่เห็นถ้าแทงเข้าไปในเนื้อนี่โอ้โห นะฮะจะปวดนะครับปวดเลยนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเป็นการตัดไฟเบอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ดึงนะครับเขาออกจากตัว เพจรองนะครับ หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เห็นไหมครับ นี่เนาะ ครับ เห็นไหม หน้าตาเป็นแบบนี้ตัวนี้เรียบร้อยแล้วระดับหนึ่งแล้วเนาะจากนั้นนะครับลองดูที่หัวหัวแบบฝานะครับบูทเราใส่ไปแล้วนะอย่าลืมนะครับจากนั้นเราก็มาดูนะครับนะ เราจะนะครับ ใช้คำว่าอะไรดีนะแหย่แล้วกันนะฮะแหย่เจ้าตัวไฟเบอร์ตัวนี้นะครับเข้าไปที่ช่องด้านหลังนะครับเข้าไปที่ช่องด้านหลังผมขออนุญาตใช้กล้องนี้เนาะเห็นใช่ไหม นะครับกล้องนะฮะแหย่เข้าไปนะครับ นะมันจะมีช่องลับอยู่นะครับแหย่เข้าไปแล้วก็แหย่เข้าไปจน จนอะไรครับ จนนะครับค่อยๆแหย่เข้าไปเนาะ ขออนุญาตที่หนึ่งนะฮะ จนเกิดส่วนนะครับ นะสังเกตนะ ผมแหย่เข้าไปจนตัวไฟเบอร์เนี่ยมีความโค้งเล็กน้อยนะครับความโค้งเล็กน้อยเนาะความโค้งเล็กน้อย จากนั้น นะครับ นั้น ผมก็จะบีบใน ตัวหัวไว้ ในลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นผมจะลูดเจ้ามูดตัวเนี้ยนะครับ เข้ามาเลื่อนเข้ามาเนาะ เลื่อนเข้ามาแล้วก็ทำการหมุนมูดเข้าไป ครับ นะครับพอหมุนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้ามูดตัวเนี้ยมันจะไปบีบ นะฮะมันจะไปบีบให้เจ้าตัว หางของตัวไฟเบอร์เนี่ย ไปหนีบสายไว้เหมือนกับเป็นการล็อกสายนะเป็นการล็อกสาย จากนั้นนะครับผมจะดึงตัวล็อก หัวตัวนี้ออก นะครับ แล้วภายในของมันก็จะนะฮะเปิดช่องแล้วก็ เหยียดเจ้าตัวไฟเบอร์นั้นให้ตรงนะครับให้ตรง นะครับ เราก็จะได้นะครับเราก็จะได้นะลักษณะของการเข้าหัวแบบ fast เนี่ยนะครับหัวไฟเบอร์แบบ fast เนี่ยนะเรียบร้อยแล้วนะอันนี้คือหนึ่งข้างอันนี้คือหนึ่งข้าง นะครับเป็นแบบนี้เนาะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวผมจะทำอีกข้างหนึ่งเนาะเดี๋ยวผมจะทำอีกข้างหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า นะผมจะ test ด้วย light source เนี่ยนะครับ แล้วผลจะออกมาเป็นยังไง นะครับอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่โอเคนะครับ นะเมื่อเมื่อสักครู่เราเราเข้านะครับ เราสาธิตวิธีการเข้าหัวแบบ fast นะ ด้านที่หนึ่งไปแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ผมก็มาเข้าด้านหนึ่งนะครับ เป็น นะครับเป็นสองด้านนะครับ เราเหมือนกับจำลองสถานการณ์ว่าเราทำไมฮะเรา เดินสายนะครับนะไฟเบอร์นะครับจาก ตัวกระจายสัญญาณนะครับของผู้ให้บริการนะครับ มาตามเสาไฟฟ้าอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เข้าไปที่อะไรฮะบ้านของลูกค้านะครับเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นก็จะมี หัว fast เนี่ยนะครับหัว นะครับ connector แบบ fast เนี่ยนะครับสองด้านนะครับ ทีนี้ตอนนี้เราอยู่ในเหตุการณ์สถานการณ์จำลองเนาะเมื่อเข้าแล้วเนี่ยเราอยากรู้นะครับในเบื้องต้นนะครับว่า สายนะครับ นะฮะ ไฟเบอร์นะรวมทั้งการเข้าหัวของเราเนี่ยสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ เบื้องต้นเลยเนาะนะครับ ทีมช่างเนี่ยนะครับก็จะมีเครื่องมืออยู่อยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นก็คือเป็นตัว light source ตัวนี้เนี่ยนะฮะจะ ผลิตสัญญาณแสงนะครับนะเป็นแสงสีแดงนะครับเป็นนะครับเป็นเป็นแสงสีแดงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะโชว์ให้ดูเนาะประมาณนี้เห็นไหมฮะแสงสีแดงนะครับตัวเนี้ยนะครับ ขึ้นมานะครับ เราก็จะเอามาลองดูซิว่าเราเนี่ยนะ เข้าหัวสมบูรณ์ไหมนะครับอ่ะจะเรามาลองดูกันเนาะ นะครับ ก่อนอื่นเราถอดนะครับ หัวที่ทำหน้าที่เป็นตัวป้องกันนะครับหัวไฟเบอร์ตัวนี้ออกเนาะเป็นพลาสติกครอบไว้นะครับ จากนั้นนะครับเราเอาหัวนะครับ ไฟเบอร์ตัวนี้นะเสียบเข้าไปตรงกลางนะครับ ตรงตรงตำแหน่งตรงกลางนะครับ ตรงกลางตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่ง ที่จะแสงจะออกจากนั้นก็เลือกนะครับเลือกนะฮะเปิดสวิตช์ นะครับ นะ เราก็จะพบว่านะครับที่หัวนะครับไฟเบอร์อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะมีแสงนะครับทะลุนะส่องผ่านออกมานะครับเห็นไหมครับ นะครับส่องผ่านออกมานะครับส่องผ่านมาแบบนี้ก็แสดงว่าการเข้า นะหัวไฟเบอร์แบบ fast ของเราเนี่ยสมบูรณ์นะฮะสามารถที่จะ ส่อง นะฮะ pass แสงนะครับ light source นะจากจากต้นกำเนิดของแสงเนี่ยวิ่งผ่านนะเส้นใยแก้วนะครับจากด้านหนึ่งไปโผล่ไปด้านหนึ่งนะสมบูรณ์นะครับหรือหรือถ้าเกิดเรามองนะถ้าเรามองตรงๆเนี่ยบางที อาจจะไม่ค่อยเห็นแสงนะก็ใช้วิธีการนะครับ นะจับหัวแล้วก็ จิ้มลงบนพื้นนะครับนะ จิ้มลงไปบนพื้นเราก็จะเห็นจุดหลังแสงนะที่ออกที่ปลายอีกด้านหนึ่งพอดี อันนี้ก็จะเป็นวิธีการอันนี้แล้วแต่ช่างนะครับ นะฮะที่ ติดตั้งจนชำนาญก็จะรู้ว่ามันเราจะ test ยังไงอันนี้คือการ test เบื้องต้นนะครับโดยโดยการใช้ light source นะซึ่งวิธีการ เข้าหัวแล้วและวิธีการ test หัวเนี่ยนะจริงๆแล้วเราสามารถที่จะ ใช้วิธีการนะครับอะไรฮะ ต่อเข้ากับจุดกระจายสัญญาณแล้วก็ไปวัด สัญญาณที่ปลายทางโดยโดยเครื่องมือวัดเรียกว่า power meter ได้เลยซึ่งเดี๋ยวเราจะ ทำกันในคลิปถัดไปนะแต่อันนี้คือเป็นการสาธิตเบื้องต้นนะครับนะสำหรับการนะครับเข้า หัวนะครับอินเทอร์เน็ตนะฮะ แบบ fast นะครับเป็นการเข้าหัวแบบ fast นะครับตัวนี้นะครับก็จะทำให้ทีมช่างเนี่ย นะ ได้เห็นขั้นตอนนะฮะได้เห็นขั้นตอนแล้วก็ลองเอา นะ ขั้นตอนตรงนี้ไปทบทวนดูแล้วก็เอาไปใช้ในหน้างานจริงนะซึ่งในหน้างานจริงเนี่ยตัวผมเองผมก็ใช้วิธีการแบบนี้นะครับในการทำงานเช่นเดียวกันเนาะ นะครับ อาจจะมี ขั้นตอนบางขั้นตอนซึ่ง ทีมช่างบางท่านอาจจะได้รับการถ่ายทอดจาก ผู้ให้บริการนะครับ รายอื่นๆซึ่งอาจจะมีเทคนิคที่ มีบางส่วนที่แตกต่างกัน เช่นขั้นตอนการ ดึงสายนะครับอย่างที่บอกดึงสายเจ้าตัว สลิงตัวนี้ออกแยกออกจากกันตรงนี้ นะฮะ อาจจะใช้วิธีการ ใช้ ตัวอะไรเอ่ย วัสดุบางอย่างเอามาคั่นตรงกลางแล้วก็ฉีกอย่างนี้ก็ได้นะครับฉีกอย่างนี้ก็ได้ ก็จะได้สายที่ตรงเช่นเดียวกันแต่ไม่ควรดึงอย่างนี้นะครับไม่ควรดึงเพราะว่าสายมันจะม้วนนะครับ นะครับมันจะทำให้เราทำงานยากจริงๆถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่การทำงานมันจะยากขึ้นเพราะสายเนี่ยตัวนี้มันจะโค้งนะครับสายตัวนี้จะโค้งเนาะ โอเคนะส่วนอื่นๆก็ ไม่มีอะไรนะครับ โดยภาพรวมก็จะนะสรุปได้ประมาณนี้สำหรับการเข้าหัว fast นะ indirect fast นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็จะ ขออนุญาตจบไว้เพียงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว เราไปเจอกันนะครับในคลิปถัดไปนะซึ่งยังมีอีกหลายขั้นตอนนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ